เอ้ย
โอ้ยอ่ะเนี่ยใจนี่ไงบด
โอ้
เออซ่อ
โอ้
ไอ้ยามองมอง
ก็แม่มาเล่นที่
เล่นนี่เป็นแค่มือสองคำเลยอ่ะ
เออได้คนละครั้งเดียว จะต่อเท่าไหร่ก็ได้แต่คนละครั้งเดียว
มันเหมือนบาดว่ะ
อย่าพิเตอร์ไปเล่นนะครับ เออปะ อาป่าเล่นไปสักกำแม่สูมือแดงหมด
แขนแดงพวกไอ้น้อย
ปวด ไอ้จำโซขี้มุนนี่ได้เนี่ยมันจะสลับเองมา5 คน5 คนเนี่ยสลับมาได้
โอ้โห โคตรแหงอ่ะ
โอ้ยทีมเสิร์ฟแห้งเงา ห้านี่ตีนักได้มือนักลำ
อันนี้เล่นบอลเล่เป็นอะไรวะเอาเพิ่งหัวเนี่ย
อะไรบอลโซกบอลโซก
นี่มันชูมา
ชุมสี
ชูใช่กรรมการว่า
เออเจ็บมือ
เจ็บมือ
ใจโซนอ่ะ มาเจ็บโว้ยแท้
น่าไปสอนไหมเนี่ย
ฮะ
สอนไหม
สอนอ่ะ
ก็เอานี่โกฮะฟุตบอลนั่นนี่นะ
กูนะฟุตบอล
หรือว่าเขาไปเล่นอะไรด้วยนี่ว่าเซเว่นสตาร์ทนะครับ
วุดวุด
เสียน้องเสียน้อง เสียน้อง
ต่างอ่ะ
ที่ถ่ายลงเฟซบุ๊กมั้งอ่ะ
แน่นอนค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นกับหมวนเนี่ยกะ ตัว
ดอก
ตัว สาว
ซี
สาวไหนสาวไหน
นี่ก็เหมาะซี
อย่ามาหมอ
น้องหีบื้นมั้งวะ
ย้อนเนี่ยขาดโคนอ่ะ
เนี่ยเกือบไปมี